การดำรงชีวิตในโลกสมมติ มุมมองทางธรรมะ การดำรงชีวิตในโลกสมมติ มุมมองทางธรรมะ Living in the World of Conventional Reality: Dharma Perspective การดำเนินชีวิตในโลกสมมตินั้นเป็นศิลปะอันละเอียดอ่อน เมื่อบุคคลได้แจ้งธรรมะแล้วย่อมสามารถอยู่ในโลกนี้อย่างไม่ยึดติดเปรียบเสมือนน้ำกับใบบัวที่สัมผัสกันแต่ไม่เกาะเกี่ยวหรือดั่งภูเขาศิลาที่มีหวั่นไหวต่อกระแสลม บัณฑิตผู้รู้แจ้งย่อมดำรงอยู่ในโลกนี้ โดยไม่เก็บกักอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นคำสรรเสริญหรือคำนินทาชีวิตของเขาจึงเป็นอิสระสบายและเปี่ยมด้วยความสุขการละวางความยึดติดในความชอบและชังนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่า อนาคามี การรับรู้ความคิดปรุงแต่งและอาการรับรู้ต่างๆ เป็นจุดสำคัญในการตัดสินว่าบุคคลนั้นสามารถปล่อยวางได้มากน้อยเพียงใดเมื่อปราศจากตัวตนและที่ตั้งชีวิตย่อมเป็นอิสระราวกับการเดินทะลุผ่านซอยสุดท้ายกลืนกลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ การรู้แจ้งมิใช่การหยุดรับรู้แต่เป็นการรับรู้โดยปราศจากตัวผู้รับรู้เสมือนนกบินผ่านอากาศโดยไม่ทิ้งร่องรอยชีวิตดำเนินไปราวกับคนรับจ้างที่ทำงานอย่างเต็มที่แล้วรอเวลาส่งมอบงาน ธรรมะมอบประโยชน์อันประเสริฐการได้ฟังและเข้าใจนำมาซึ่งความกระจ่างแจ้งบรรเทาข้อสงสัยและก่อเกิดความเลื่อมใสอันใหม่ผู้ปฏิบัติจะมองเห็นความคิดและอารมณ์ว่ามิใช่ตนมิใช่ของตน สุดท้ายแล้วสัจธรรมก็คือการตระหนักรู้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดดับราวกับขี้เถ้าที่ถูกลมพัดหายไปกลับคืนสู่ความว่างอันบริสุทธิ์ การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่การแสวงหาแต่เป็นการปลดปล่อยไร้ซึ่งตัวตนที่จะกระทบหรือถูกกระทบเป็นเพียงกระแสธรรมชาติที่ไหลลื่นไปตามความเป็นจริง การเพาะบ่มปัญญาธรรม แนวทางแห่งการตื่นรู้ Cultivation of Dharmic Wisdom: Path of Awakening อานิสงส์ของการฟังธรรมอย่างต่อเนื่องเป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาจิตวิญญาณหากบุคคลยังมิได้บรรลุธรรมการฟังอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นพหุสูตร Extensive Listener จะช่วยหล่อหลอมความเข้าใจอย่างค่อยเป็นค่อยไป การฟังธรรมอย่างลึกซึ้งเปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์ปัญญาไว้ในจิตสำนึกกว่าจะงอกงามเป็นดอกผลแห่งปัญญานั้นต้องอาศัยความอดทนและการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเกิดการแจ้งธรรมด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ ปัญญาแจ้งธรรมมิใช่เพียงการรับรู้ทางสติปัญญาเท่านั้นหากแต่เป็นการหลุดพ้นจากเจตนาและความยึดติดทั้งปวงผู้บรรลุธรรมย่อมมีจิตอันเบาสบายปราศจากภาระทางอารมณ์ดำรงตนอยู่อย่างอิสระ กระบวนการแห่งการตื่นรู้เริ่มจากการฟังและการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องการให้ความสำคัญกับการศึกษาและเจริญภาวนาจนกระทั่งสามารถเข้าถึงธรรมชาติอันแท้จริงบุคคลจะค่อยๆปลดปล่อยตนเองจากกิเลสและความยึดมั่น แนวทางการปฏิบัติมีความเรียบง่ายเริ่มจากการฟังอย่างลึกซึ้งการภาวนาและการฝึกสติเปรียบเสมือนการเรียนรู้การปั่นจักรยานหรือการลิ้มรสชาติอาหารที่คุ้นเคยความเข้าใจจะค่อยๆบังเกิดขึ้นอย่างธรรมชาติ หากยังมิได้บรรลุสิ้นอาสวะกิเลสในชาตินี้โอกาสแห่งการตื่นรู้ก็ยังคงเปิดกว้างอาจต้องใช้เวลาไม่เกิน7ชาติสำหรับผู้มุ่งมั่นในการปฏิบัติบางคนอาจบรรลุถึงขั้นอนาคามีซึ่งจะดำรงอยู่ในภพสูงเพื่อประโยชน์แก่เทวดาและมวลมนุษย์ จุดหมายสูงสุดมิใช่การแสวงหาความพิเศษหากแต่เป็นการกลับคืนสู่ธรรมชาติอันบริสุทธิ์เสมือนการจุดประทีปส่องสว่างบนยอดเขาส่องแสงนำทางผู้หลงทางให้พบหนทางแห่งความสงบสุข การเผยแพร่ธรรมะจึงเป็นเสมือนการแบ่งปันความชุ่มเย็นแก่ผู้กระหายเป็นพลังแห่งความเมตตาที่ไร้ขอบเขตหวังเพียงให้ทุกชีวิตได้สัมผัสความสุขอันบริสุทธิ์ การเผยแผ่ธรรมะ พลวัตแห่งการเรียนรู้และการตระหนักรู้ Dharma Propagation Dynamics of Learning and Awareness การเผยแพร่ธรรมะเป็นกระบวนการอันสำคัญยิ่งในการถ่ายทอดสัจธรรมและองค์ความรู้ทางพระพุทธศาสนาโดยมีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อนำพาผู้คนไปสู่การตื่นรู้และความเข้าใจอย่างแท้จริง คุณสมบัติสำคัญของชาวพุทธในการเผยแพร่ธรรมะประกอบด้วย 4 ประการหลัก การศึกษาอย่างลึกซึ้ง Profound Study ศึกษาธรรมะด้วยความใส่ใจและวิจักษ์ มุ่งเน้นการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง การสนับสนุนและส่งเสริม Support and Encouragement สนับสนุนเพื่อนร่วมทางในการปฏิบัติธรรม กระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การเผยแพร่ความรู้ Knowledge Dissemination แบ่งปันธรรมที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก สร้างความเข้าใจอย่างเป็นระบบ การชี้แจงอย่างมีเหตุผล Rational Explanation อธิบายหลักธรรมด้วยเหตุผลอันชัดเจน สร้างความเข้าใจอย่างลุ่มลึก การเรียนรู้ที่แท้จริงมิได้อยู่ที่การท่องจำจากตำราหากแต่เป็นการเรียนรู้ด้วยกายและใจการตระหนักรู้เกิดขึ้นเมื่อบุคคลสามารถมองเห็นความจริงว่าสรรพสิ่งล้วนปราศจากตัวตนที่แท้จริง ในกระบวนการแห่งการเรียนรู้ผู้ปฏิบัติจะพบว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงในการเรียนรู้กระบวนการรับรู้เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดดับอย่างต่อเนื่องการรู้แจ้งจึงหมายถึงการปล่อยวางการละและการวางโดยปราศจากความยึดติด แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาคือการตระหนักถึงความว่างเปล่า สุญญตา การเข้าถึงธรรมชาติอันแท้จริงที่ปราศจากตัวตนและการดำรงอยู่อย่างอิสระจากกิเลสและความยึดมั่น ท้ายที่สุดการเผยแพร่ธรรมะมิใช่เพียงการถ่ายทอดความรู้หากแต่เป็นการนำพาผู้คนไปสู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณสู่ความเบาสบายแห่งการปลดปล่อย